สวนะครับโดนไล่ที่ร้านอาหารที่ไอร์แลนด์เนี่ยนะครับอันเนี้ยนะครับก็มาถกเถียงกันนะครับว่านะครับสมควรหรือไม่สมควรแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่อยากให้ประชาชนต้องคิดและประชาชนต้องติดตามเรื่องนี้นั่นก็คือสว และสสนะครับตอนนี้นะครับเราไม่ทราบว่ามีสวและสสไปทั้งหมดกี่คนแต่ที่รู้ๆมีสสหนึ่งคนและสวหนึ่งคนที่ไปเที่ยวในทริปนี้นะครับไปเที่ยวในทริปนี้นะครับ แล้ว อยู่ในสมัยประชุมสภานะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับยี่สิบแปดเนี่ยมีการประชุมสภาสสกับสวนี้ ไม่ได้เข้าประชุมสภานั่นก็คือการที่ไม่ปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองหรือเปล่าละเลยการปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่าไม่รับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองหรือเปล่าไม่มีจิตสำนึกในการทำหน้าที่หรือเปล่าอันนี้คือต้องบอกก่อนนะครับจากข้อมูลทั้งหมดที่ออกมาอย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้าเป็นเรื่องที่ว่าวันนี้นะครับถกเถียงกันแต่เห็นมีแต่ถกเถียงแต่เรื่องนี้นะครับแล้วก็นะเป็นพวกที่ออกมาทั้งหมดเนี่ยก็รู้สึกว่าจะเป็นซีกรัฐบาลซีกอำนาจเดิมเป็นอดีตสสเป็นสสเป็นอะไรก็แล้วแต่นะออกมาบอกว่าโอ๊ยไม่สมควรที่จะไล่ไม่สมควรทำไม่ถูกอันนั้นก็ว่ากันไปแต่ทำไมไม่มีใครพูดถึงประเด็นนี้ล่ะครับ ประเด็นที่สสกับสวไม่ทำหน้าที่ในการประชุมสภา ผมถามเลยนะครับพวกคุณเป็นสสคุณออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้แต่ทำไมคุณไม่ถามถึงประเด็นนี้เลยและนักข่าว ก็ไม่ถามถึงประเด็นนี้ไม่มีการเล่นข่าวประเด็นนี้เลยมันเป็นเพราะอะไรครับกลัวอะไรล่ะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าไปดูข้อมูลทั้งหมดนะครับสส และสวชุดนี้ไม่รู้ว่ามีกี่คนแต่รูปถ่ายที่ถ่ายครั้งแรกเนี่ยนะครับเมื่อหกวันที่แล้วถ้าเมื่อหกวันที่แล้วก็น่าจะเป็นสักประมาณวันที่ยี่สิบสี่หรือยี่สิบห้า นะที่ไปแล้วถ่ายรูปมีทั้งหมดเจ็ดคน นะครับเจ็ดคนเนี่ยซึ่งแน่นอนครับว่าเจ็ดคนเนี่ยก็คือนอนกันอยู่นะครับนอนโอ้ยสบายใจอะครับไปเที่ยวนะครับนะครับก็ไม่ทราบเหมือนกันไม่ได้เห็นหน้านะครับว่าทั้งหมดเป็นใครมั่งแต่เห็นว่าทั้งหมดนับได้เนี่ยมีเจ็ดคน ถ่ายกันเมื่อหกวันที่แล้วถ้าจากวันนี้นะครับเมื่อหกวันที่แล้วก็น่าจะเป็นวันที่ยี่สิบสี่หรือยี่สิบห้า แต่วันที่ยี่สิบเจ็ดกับวันที่ยี่สิบแปดมีการประชุมสภา คำถามคือ สวและสสเหล่านี้ ไม่ทำหน้าที่ในการประชุมสภา วันนี้หน้าที่ของสวและหน้าที่ของสสมันต้องอยู่ร่วมประชุมสภาไม่ใช่เหรอครับ การประชุมสภาเพื่ออะไรครับเพื่อจะแก้ไขปัญหาต่างๆของประชาชน นะครับสส สวหรือใครก็แล้วแต่เนี่ย นะครับสสสวนักการเมืองเนี่ยนะครับ เวลาที่ไม่ได้ประชุมสภาเนี่ยวันธรรมดาก็ต้องออกไปพบปะประชาชนใช่หรือไม่ ไปดูว่าพี่น้องประชาชนเดือดร้อนเรื่องอะไรเดือดร้อนเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วก็เอาเรื่องทั้งหมดอะเข้าไปที่สภานะครับมาถกเถียงกันเพื่อจะแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน แต่นี่สสและสวชุดนี้กลุ่มเนี้ย เจ็ดคนผมไม่รู้ว่ามีสสกี่คนนะมีสวกี่คนเพราะข้อมูลมันก็ยังไม่ออกมานะแต่ที่แน่ๆเห็นแล้วสองคนสสหนึ่งคนสวหนึ่งคน นะครับที่ไม่เข้าร่วมประชุมสภา นะครับแต่รับเงินเดือนเต็ม การไปเที่ยว คุณใช้เงินของคุณประชาชนไม่มีสิทธิ์ห้ามคุณนะคุณอยากจะไปเที่ยวไหนไปอะไรก็ได้แต่ขณะสมัยเปิดประชุมสภาอยู่เนี่ย คุณสมควรจะไปเที่ยวหรอครับ คุณสมควรจะไปเที่ยวหรอครับ หน้าที่ของสสหน้าที่ของสวคือต้องเข้าประชุมสภาใช่หรือไม่ แล้วการไม่เข้าประชุมสภาเนี่ย ละเลยการปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆก็คือไม่มีจิตสำนึกในการปฏิบัติหน้าที่ไม่มีความรับผิดชอบในการทำหน้าที่อย่างแน่นอน เพราะว่านะครับอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้สสเหล่านี้สวเหล่านี้กินเงินเดือนจากภาษีประชาชน และการประชุมสภาเขาไม่ได้ประชุมทั้งปีด้วย นะครับไม่ได้ประชุมทั้งปีด้วย แค่ นะครับประชุมสมัยสมัยสภาก็มีช่วงระยะเวลาว่าช่วงระยะเวลานี้นะสมัยเป็นเป็นสมัยประชุมสภาและช่วงนี้ปิดประชุมสภา ช่วงที่ปิดประชุมสภาทำไมถึงไม่ไปล่ะครับ มันไม่ได้บรรยากาศไง ใช่หรือเปล่า ก็เลยไม่สนใจ ที่จะปฏิบัติหน้าที่ของตัวเอง ไม่สนใจที่จะทำหน้าที่ของตัวเองเที่ยวสำคัญฝ่า ความเดือดร้อนของประชาชน เที่ยวสำคัญฝ่าการประชุมสภา คำถามนะครับ แล้วคุณจะมาเป็นสสคุณจะเป็นมาเป็นสวทำไม ถ้าคุณคุณคิดว่าการประชุมสภาไม่ได้สำคัญคุณก็อย่ามาเป็นสสคุณอย่ามาเป็นสว ถึงเวลารับเงินเดือนเต็ม แต่ไม่ทำหน้าที่ของตัวเองแบบนี้เหรอครับ แบบนี้ใช่เหรอครับ สิ่งนี้แหละครับคือสิ่งที่ผมบอกเลยไงว่าวันนี้นะครับถ้าจะพูดถึงเรื่องของที่ว่าวันนี้สวคนนี้ไปโดนไล่ นะครับไปโดนไล่ที่ร้านอาหารเนี่ยคุณจะบอกว่าจะเห็นสมควรหรือไม่เห็นสมควรอันนี้แล้วแต่คุณ นะครับวิจารณ์วิพากษ์ไปแต่ทำไมคุณไม่ถามถึงประเด็นนี้ทำไมไม่ถามถึงเรื่องนี้ นี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นนี่แหละครับคือสิ่งที่ตอนนี้ที่มันทำให้เราเห็นว่าสส สว ไม่ได้มีความรับผิดชอบสสและสวอย่างเงี้ยผมบอกเลยครับมันคือขยะที่อยู่ในสภา มันคือขยะที่อยู่ในสภา ที่จะต้องเอาภาษีมาจ่าย อาหารที่เหลือก็เพราะไอ้คนแบบนี้แหละ ถึงเวลาประชุมสภาถามว่าอาทิตย์หนึ่งสองวัน เขามีกำหนดอยู่แล้วการประชุมสภา นะครับอาทิตย์หนึ่งเขาบอกกำหนดสองวันในการประชุมสภา หน้าที่ของสสและสวคุณต้องมาประชุมสภา คุณต้องบริหารจัดการตัวคุณ บริหารจัดการเวลาของคุณว่าเฮ้ยสองวันนี้นะครับห้ามไปไหนไปเนี่ยเพราะมันเป็นการประชุมสภามันคือสิ่งที่สำคัญ มันคือความเดือดร้อนของประชาชนมันคือการแก้ปัญหาประเทศชาติมันคือการแก้ปัญหาของประชาชนเพราะอะไรครับต้องเอาปัญหาทุกอย่างแล้วมาประชุมสภา นะครับมายื่นยติ มายื่นเสนอเพื่อให้ทุกคน ช่วยกัน ในการแก้ปัญหาให้กับประชาชน วันนี้ตอนที่ยิ่งโดยเฉพาะสส สวเหล่านี้น่ะก็ยังก็คงไม่ได้แปลกใจแล้วครับเพราะสวเหล่านี้เขาไม่ได้เข้ามาเพื่อรับใช้ประชาชนอยู่แล้วเขาไม่ได้เข้ามาเพื่อประชาชนอยู่แล้วเพราะประชาชนไม่ได้เป็นคนเลือกเขามา เขาโดนแต่งตั้งมาโดยคณะรัฐประหารเพื่อแต่งตั้งเข้ามาเพื่อให้กินเงินเดือนของประชาชนเล่นๆนั่งเล่นๆถึงเวลากินเงินเดือนไปเที่ยว นะ รับเงินเดือนสบายๆแต่สสอะนะครับตอนที่คุณไปหาเสียงคุณพูดอะไรกับประชาชนไว้ คุณทำได้หรือเปล่าครับ แก้ปัญหาประชาชนแก้ความเดือดร้อนอะไรก็แล้วแต่แต่วันนี้ ประชุมสภาไปเที่ยว นี่แหละครับการแก้ปัญหาประชาชนการแก้ปัญหาของประชาชนการแก้ปากท้องประชาชนคือการไปเที่ยวใช่ไหมครับ คำถามคือ มีสสและสวแบบนี้เท่าไหร่ที่อยู่ในสภา ผมบอกเลยครับว่า ขอฝากไปถึงพรรคก้าวไกลและฝากไปถึงฝ่ายค้านด้วย ให้นับองค์ประชุมทุกครั้ง ประชาชนจะได้รู้ไง ว่าไอ้พวกสสพวกเนี้ยไอ้สวพวกเนี้ย มันอยู่ในสภาหรือเปล่า มันทำหน้าที่ของมันหรือเปล่า หรือมันคอยแต่กินเงินเดือนภาษีประชาชนแต่ไม่ยอมทำหน้าที่ของตัวมันเอง วันนี้ต้องช่วยประชาชนตรวจสอบดิครับ ถ้าเกิดพรรค ฝ่ายค้านไม่ยอมตรวจสอบผมก็ขอตำหนิคุณเหมือนกันเพราะวันนี้ประชาชน ให้คุณเข้าไปในเมื่อคุณมีหน้าที่ในตำแหน่งของฝ่ายค้านหน้าที่คุณก็ต้องตรวจสอบแทนประชาชนทุกเรื่อง คุณยอมให้คนเหล่านี้สสเหล่านี้สวเหล่านี้ มาโกงประชาชนเหรอโกงเวลาของประชาชนเหรอ ในเมื่อมันเป็นหน้าที่ การประชุมสภา ถามว่าวันนี้ตามข่าวที่ออกมาเลยอ่ะสสมากี่คนก็แล้วแต่ แต่อาหารต้องทำห้าร้อยสวมากี่คนก็แล้วแต่ ต้องทำสองร้อยห้าสิบรวมแล้วเจ็ดร้อยห้าสิบถ้าประจำประชุมสภาทั้งสวและสส แต่นู่น อยู่ต่างประเทศ อาหารนี้เหลือ เงินภาษีของใครครับของประชาชน งบประมาณเป็นไงครับเหลือทิ้ง แล้วถึงเวลาสสเหล่านี้เป็นไงครับรับเงินเดือนสวเหล่านี้รับเงินเดือนเต็มเบี้ยเลี้ยงเต็มเงินเดือนเต็มทุกอย่างเต็มหมด แต่ไปเที่ยวสบายใจเฉิบ ไม่ทำหน้าที่ของตัวเอง เรื่องนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าฝ่ายค้านจะต้องนะครับทำเรื่องนี้ และต้องจัดการกับเรื่องนี้ เพราะนี่คือการโกงเวลาของประชาชนเลย อันนี้แหละครับบอกให้เลยครับว่า มันสร้างผลกระทบกับประชาชนอย่างเห็นได้ชัดผมถามหน่อยเถอะครับว่าประชาชนอยากเลือกสสแบบนี้อยากได้สวแบบนี้เข้ามากินเงินเดือนของภาษีประชาชนเหรอครับ ในเมื่อนะครับการประชุมสภามันคือสิ่งที่สำคัญ เพราะจะต้องเอาทุกอย่างเข้าสภาเพื่อทำการแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนสสมีหน้าที่อะไร นะอย่างที่บอกสวมีหน้าที่กินเงินเดือนอย่างเดียวเพราะพวกมันไม่ได้มาจากไม่ได้มาจากประชาชนอยู่แล้ว นะมันได้รับการแต่งตั้งขึ้นมาเพื่อให้จะจะได้กินเงินเดือนภาษีประชาชนไปวันๆหนึ่ง ไม่ได้ไม่ได้ทำประโยชน์ มันไร้ค่า ไร้เกียรติ นะมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยทุกวันนี้อย่างที่ผมบอกสำหรับผมอะผมบอกเลยว่าเงินเดือนที่จ่ายให้สสเนี่ยเอาไปเป็นอาหารเลี้ยงสุนัขดีกว่าก็เพราะว่าสวเงินเดือนที่จ่ายให้สวเนี่ยเอาไปเลี้ยงอาหารสุนัขดีกว่าเพราะอะไรก็สวมันทำตัวแบบนี้ มันเห็นความสำคัญไหมล่ะ ส่วนสส วันนี้คุณไปหาเสียง คุณบอกว่าคุณจะเข้าไปแก้ปัญหาช่วยช่วยเหลือประชาชนคุณจะไปทำไอ้นั่นทำไอ้นี่เพื่อประชาชนแต่วันนี้ประชุมสภาคือการที่เอาปัญหาที่คุณไปพบเจอเจอมาคุณไปลงพื้นที่มาในพื้นที่ของคุณเองเนี่ย นะครับเอาเข้ามาในสภาเพื่อให้ทำการแก้ไขปัญหาที่ประชาชนเดือดร้อนแต่วันนี้พวกคุณอยู่ไหนครับประชุมสภานู่นอยู่ต่างประเทศนู่น แบบนี้แหละครับ เป็นสสที่ดี แบบนี้นะครับเป็นสวที่ดี เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมบอกเลยครับว่าเรื่องที่ว่าสววันนี้รู้สึกว่าประเด็นที่ออกมาตอนนี้ จะพุ่งเป้าไปที่ประเด็นสวโดนไล่ นะครับสมควรหรือไม่สมควรอะไรกันก็แล้วแต่ผมบอกว่าอันเนี้ยมันยังเรื่องเล็กมันก็เป็นเรื่องของสวโดนไล่ประชาชนคนหนึ่งไปไล่สวแค่นั้นเองแต่เรื่องใหญ่คือสสและสวมันไม่เข้าประชุมสภา มันไม่ทำหน้าที่ของมัน อันเนี้ยส่งผลกระทบทั้งประเทศเรื่องของประเทศเรื่องของประชาชนส่งผลกระทบเยอะแยะมากมายเลย มันเป็นสวมันเป็นสสแต่ไม่ทำหน้าที่ในการประชุมสภา แบบนี้ได้เหรอครับ แล้วถึงเวลาก็รับเงินเดือนเต็ม ประชาชนสมควรจะพูดเรื่องนี้ นักข่าวสมควรจะทำเรื่องนี้ สมควรจะจี้เรื่องนี้ เพราะนี่คือสิ่งที่เห็นและอย่างที่ผมบอกว่าจากข้อมูลที่ผมเข้าไปดูมานะครับที่สวเป็นคนโพสต์ ที่สวเป็นคนโพสต์เนี่ยคือโพสต์เมื่อหกวันที่แล้ว ถ้าโพสต์เมื่อหกวันที่แล้วมันก็คือวันที่ยี่สิบสี่หรือวันที่ยี่สิบห้า แสดงว่าไปกันตั้งแต่กี่วันครับผมไม่รู้ว่าเดินทางไปไอร์แลนด์อ่ะมันต้องใช้เวลากี่วันแต่วันที่ยี่สิบสี่วันหกวันที่แล้วนะครับหกวันที่แล้วมีการถ่ายรูปเอาไว้เรียบร้อยแล้วนอนกันอยู่โอ้โหเจ็ดคน ไม่รู้มีใครบ้างอะนะแต่ที่แน่ๆมีสวหนึ่งคนและสสหนึ่งคนละ และวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด มีการประชุมสภา นะครับมีการตั้งกระทู้ถามหลายๆอย่าง นะครับถึงไม่ได้ตั้งกระทู้ถาม เวลาประชุมสภาสสไม่ต้องเข้าใช่ไหมครับสวไม่ต้องเข้าหรอครับหรือว่ายังไงครับช่วยบอกกับผมหน่อยครับ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้สส สวที่ไม่มีหน้าที่เกี่ยวก็ไม่ต้องเอาให้ถึงห้าร้อยคนไหมสวไม่ต้องถึงสองร้อยห้าสิบคนหรอกมั้งเอาเฉพาะ ที่มันต้องจำเป็นจะจะต้องทำจริงเอาสสสเนี่ยต้องห้าร้อยคนเนี่ยเอาเพื่ออะไร ในเมื่อมันไม่มีประโยชน์อะ วันนี้สส วันที่ไม่ได้ประชุมสภาเนี่ยนะครับเอาผมขอแค่ทำงานแค่ห้าวันนะสองวันไม่ต้องทำงานนะเสาร์อาทิตย์เป็นไม่ต้องทำงานก็ได้หยุดเลยเสาร์อาทิตย์แม่งสสบอกเลยเฮ้ยวันเสาร์อาทิตย์เป็นวันหยุดราชการกูกูไม่ทำงาน แต่สามวัน จันทร์อังคารพุธศุกร์ ลงพื้นที่ ดูความเดือดร้อนของประชาชน พุธกับพฤหัสเข้าประชุมสภา เพื่ออะไรเพื่อจะได้เอาความเดือดร้อนของประชาชนน่ะมาแก้ปัญหา มาเข้ามาถกกันมีอะไรกันแบบนี้แหละถึงถูกต้องแสดงว่าวันนี้พวกสสเหล่านี้ที่เข้าไปเนี่ยไม่ได้คิดจะเข้าไปแก้ปัญหาให้กับประชาชนใช่ไหม ที่ออกมาหาเสียงนี่คือโกหกหลอกลวงประชาชนตบาสัตว์ต่อประชาชนเท่านั้นเอง เพื่อให้ตัวเองได้เป็นสส แต่พอเข้าไปปุ๊บแค่หน้าที่ประชุมสภาน่ะ การประชุมสภา ค่าเดินทางก็มีให้ค่าที่พักก็มีให้ค่าอาหารก็มีให้เบี้ยเลี้ยงก็มีให้มีให้แม่งหมดทุกอย่างมันยังไม่เข้าประชุมกันเลย ไปเที่ยว บางคนก็ไม่เข้าประชุมบางคนเข้ามาเซ็นชื่อเอาเบี้ยเลี้ยงแล้วกลับ แบบนี้เหรอครับ ประชาชนอย่างพวกเราอยากได้สสสวแบบนี้เหรอครับถามหน่อย ต้องออกมาช่วยกันพูดครับ ต้องออกมาช่วยกันพูด ต้องออกมาช่วยกันที่จะต้องมาตั้งคำถาม นะไปถึงวันนี้ประธานประธานสภานะครับคุณวันนอร์ คุณจะจัดการเรื่องนี้ยังไง คุณปล่อยให้สส ที่เข้าประชุมสภาคุณไม่ได้ควบคุมเลย วันนี้ทำไมถ้าเกิดเป็นแบบนี้ ถึงเวลาแล้วมั้ง ที่จะต้องมีการเช็คชื่อสส ใครที่เข้าประชุมมั่งใครที่ไม่มาประชุมมั่ง การประชุมสภามันเป็นหน้าที่ของสสหรือเปล่ามันเป็นหน้าที่ของสวหรือเปล่าประชาชนอย่างผมข้องใจถ้าคุณจะบอกว่าเอ้ยมันมันไม่ใช่หน้าที่ของสสที่จะต้องมาประชุมสภาไม่ใช่หน้าที่ของสวจะได้ไปประชุมสภาผมจะได้ไม่พูด ผมจะไม่นี่ เพราะถามว่าวันนี้สสแต่ละคนเนี่ยโอ้โหเข้าไปประชุมสภาเอาเรื่องนี้ไปเข้ามาเอาเรื่องนี้ไปถกกันเอาเรื่องนี้ไปถามกันเอาโอ้โหเอามาไอ้นี่ไปแต่สสบางคนน่ะ ไปเที่ยว ไม่ได้สนใจการประชุมสภาเลย วันนี้การประชุมสภาผมจำได้นะครับว่าคราวที่แล้วนะครับฝ่ายรัฐบาลเป็นคนบอกว่าที่พรรคก้าวไกลนะครับที่พรรคก้าวไกลนับองค์ประชุมทำให้องค์ประชุมล่ม นะครับกำลังถกเรื่องของความเดือดร้อนของประชาชน และทำให้องค์ประชุมล่มไม่สามารถที่ประชุมได้ต่อเพราะ พรรคก้าวไกลนับองค์ประชุม แสดงว่านะครับความเดือดร้อนอะไรของประชาชนต้องเข้าที่ประชุมสภาใช่ไหมครับ มันมีความสำคัญมากขนาดนั้นแล้วทำไมสส ถึงไม่เข้าประชุมสภาทั้งหมด นี่คือสิ่งที่มันเห็นวันนี้ถ้าเจ้าของร้านอาหารคนนั้นไม่อัดคลิปไล่สว ประชาชนอย่างผมจะรู้ไหมว่ามีสวและสสเนี่ย นะครับหนีไปเที่ยวต่างประเทศ ไม่สนใจการประชุมสภา ไม่ให้ความสำคัญในการประชุมสภา ถ้าเกิดว่านะครับ เจ้าของร้านอาหารคนนั้น ไม่อัดคลิป ไล่สวประชาชนจะรู้ไหม และตรงนี้ประเด็นนี้ นักข่าวประชาชนต้องลุกขึ้นมาตั้งคำถามครับต้องลุกขึ้นมาช่วยกันครับเพราะว่าวันนี้สสและสวเหล่านี้มันกินเงินเดือนจากภาษีประชาชน พวกมันกินเงินเดือนจากภาษีประชาชนแต่วันนี้พวกมันไปเที่ยว ถึงเวลารับเงินเดือนจากภาษีประชาชน อยากได้สสแบบนี้เหรอครับ อยากได้สวแบบนี้เหรอครับ ไม่อยากได้ครับ ประชาชนอย่างผมไม่อยากได้สสและสวแบบนี้ คำถามต่อมา มีสสแบบนี้ที่ทำตัวแบบนี้ อีกกี่คน มีสวที่ทำตัวแบบนี้อีกกี่คน ที่มันกินแต่เงินเดือนภาษีประชาชนแล้วมันไม่ได้ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติไม่ได้ทำประโยชน์ให้กับประชาชนเลย ไม่ได้เห็นความเดือดร้อนของประชาชนสำคัญเลยเพราะถ้ามันเห็นว่าความเดือดร้อนของประชาชนสำคัญมันต้องเข้าประชุมสภา การประชุมสภาไม่ได้ประชุมทั้งปีด้วยซ้ำมันมีนะครับสมัยประชุมสภา เปิดประชุมสภาปิดประชุมสภาเปิดประชุมสภาปิดประชุมสภา แล้วอาทิตย์หนึ่งสองวันเท่านั้น ที่จะเอาเรื่องทั้งหมดไปแก้ปัญหา แต่ไม่ให้ความสำคัญไม่สนใจ ไปเที่ยวดีกว่า นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่เห็นตอนนี้ วันนี้นะครับอย่างที่ผมบอกว่านักข่าวส่วนใหญ่อะไรครับ เข้าข้างรัฐบาลหรือเปล่าครับ ทำไมไม่ตีข่าวเรื่องนี้ให้มันหนักๆครับทำไมไม่พูดเรื่องนี้ให้หนักแต่เห็นที่ออกมาโอ้โหแต่ละคนนะออกมาเอ้ยวันนี้นะไอ้คนนั้นไปทำข่าวไอ้คนนั้นบอกว่าเอ้ยต้องออกมานะไม่มีสิทธิ์มาไล่นะครับอ่าสวออกจากร้านทำอย่างนี้ทำไม่ถูกอย่างงู้นอย่างนี้ออกมาประดับแต่ไม่พูดถึงเรื่องนี้เลย ทำไมล่ะครับปากอมอะไรกันอยู่ครับ ไม่กล้าพูดหรือพวกตัวเองก็ทำอยู่ครับเลยไม่กล้าพูดถึงเรื่องนี้ครับ จริงๆประเด็นเนี้ยมันเป็นประเด็นที่เป็นประโยชน์กับประชาชนมากที่สุด และเป็นประเด็นที่นะครับถ้าคุณเป็นสสคุณเป็นสวคุณต้องรักษาผลประโยชน์ของประชาชนครับ ต้องพูดถึงเรื่องนี้ต้องพูดถึงประเด็นที่สสกับสวเนี่ยไม่เข้าประชุมสภาแล้วหนีไปเที่ยวสมควรจะพูดถึงเรื่องนี้ แต่วันนี้ไม่มีใครพูดถึงครับ นักข่าวเงียบครับ ไม่มีการตั้งประเด็นนี้เลยครับ มีบางช่องผมที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้ก็มีเพิ่งจะออกมาตอนนี้มีการตั้งประเด็น เพราะมีประชาชนไปตั้งใน Twitter แล้วก็ออกมา นักข่าวไม่มีสมองในการตั้งเหรอครับ นักข่าวไม่ได้คิดถึงประเด็นนี้เหรอครับ หรือไม่รู้ครับ บอกได้เลยครับผมเองผมบอกเลยครับ ผมเจอคลิปนี้นะครับผมไม่ได้พูดถึงประเด็นนี้เลย สำหรับผมผมบอกเลยครับว่า ผมเจอคลิปนี้ผมไม่ได้สนใจประเด็นนี้เลยผมสนใจประเด็นเดียวเฮ้ยมีสสกับสวหนีหนี ไม่เข้าประชุมสภาแล้วไปเที่ยวต่างประเทศ ทั้งทั้งที่อยู่ในสมัยประชุมสภาผมสนใจประเด็นนี้มากกว่า เพราะมันคือประโยชน์ของประชาชน มันคือเงินภาษีของประชาชนที่พวกนี้นะครับผมไม่พูดถึงนะครับว่าเขาเอาเงินเขาที่เขาอาจจะเอาเงินเขาเรื่องของเขาไม่เกี่ยว แต่วันนี้มันอยู่ในสมัยประชุมสภาหน้าที่ของเขาต้องอยู่ประชุมสภาถูกต้องไหมแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนแก้สิ่งนี้แต่วันนี้สมัยประชุมสภาแต่หนีไปเที่ยว มันสมควรไหม มันใช่ไหมสสและสวเหล่านี้ อย่ามาเป็นเลย มันเปลืองภาษีประชาชนเอาเงินที่จ่ายให้กับสสสวเหล่านี้ไปเลี้ยงอาหารหมาดีกว่า อย่างน้อยหมามันได้อิ่ม นะครับ ที่สำคัญไปเลี้ยงอาหารหมาสักครั้งเนี่ยเจอเจอมันเนี่ยมันยังกระดิกหางให้ด้วย แต่ไอ้สวสสสวสวไอ้สสสวเราเนี่ย มันเห็นหัวประชาชนไหม ไม่เคยเห็นหัวประชาชน ตอนมาเป็นสสตอนมาหาเสียงโอ้โหยกมือไหว้ปลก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  อยากได้แต่พอมาได้เป็นเป็นสสแล้วหายหัวไม่เห็น ได้เงินเดือนแล้วเนี่ยอยู่สบายแล้วมีตำแหน่งแล้ว มีเงินเดือนมีเมียเลี้ยงนู่นหนีไปเที่ยวต่างประเทศไม่ได้สนใจ เดี๋ยวค่อยมาตอนหาเสียงค่อยมาค่อยมายกมือไหว้ใหม่ จำบทเรียนเอาไว้ครับประชาชน อย่าให้สสสวเหล่านี้ มันมาโกหกมาหลอกลวงลวงได้ อยากได้นะครับสสที่ทำตัวแบบเนี้ยสวที่ทำตัวแบบเนี้ย และผมบอกเลยครับวันนี้มีการมาพูดถึงเรื่องของว่าเอ้ยเนี่ยที่หมออ๋องนะครับพรรคก้าวไกลทำแบบนี้ไม่สง่างามไม่อย่างงู้นอย่างนี้ผมถามหน่อยเถอะครับถึงเขาไม่สง่างามแต่เขาก็ทำเพื่อประเทศชาติทำเพื่อประชาชนทำหน้าที่อย่างอย่างตรงไปตรงมาทำหน้าที่แบบโอ้โหเต็มกำลังสสสวแบบนี้ไม่สง่างามมากไปอีกเพราะอะไรไม่ทำหน้าที่ของตัวเองไม่มีจิตสำนึกในการทำหน้าที่ ไม่มีความรับผิดชอบในการทำหน้าที่คนเหล่านี้ไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรี แล้วยังมีหน้ามารับเงินเดือนอีกถามหน่อยเถอะครับ ฝากไว้นะครับประชาชนทุกคนพวกเราต้องช่วยกันครับ อย่าให้เรื่องนี้เงียบ นะครับอย่าให้เรื่องนี้เงียบในเมื่อนักข่าวไม่ยอมทำพวกเราต้องช่วยกันกระจายเรื่องนี้ออกไปว่าวันนี้นะครับให้ทางฝ่ายค้านให้ทางประธานสภา นะครับต้องตรวจสอบเรื่องนี้ครับว่าสสและสวที่ไปเที่ยวแล้วไม่เข้าประชุมสภาเนี่ย นะครับละเลยการปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่า มีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดต